อวัีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีสุขสุขนะเมื่อนี้ว่าพึเพาะกับบานน้อยคือเก่าเมื่อนี้ว่าน้อยสีเดินทางไปบ้านคมบอนพี่น้องสิไปอัปเดตบ้านไอวินให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเอ้ยเฟซบุ๊กบ้านน้อยบวานนี้บ้านน้อยคิดเบิดเหมือจนบ่ไหลถ่ายลิดเนาะคิดนึ่เฟซบุ๊กเก่าบ้านน้อยให้มันอัน ถือบอกพี่น้องมันเด่นบ่รเนาะพิมพ์หากับเห็นพี่น้องเฟซบุ๊กเก่านะนอนจนะรับก็มันสิถือบอกพ่ว่าบ่าน้อยเห็นเอาบัญชีเออเอาบัญชีเอาโทรศัพท์เอื่อยเห็นสิเขาเฟซบุ๊กมาหน่อยสิเสื่อมสองสองโทรศัพท์นะพาะพ่อกดอันรหัสกดอีเมลเข้าไปแหละแบบ มันก็บ,บอกเลยพี่น้องเลยบอกเลยกดหรหัสยังกับบอไลกดเป็นไรเถอะเบิดขื้นเลยมือนั้นนะ่ะกดให้มันส่งหรหัสใส่อีเมลจังสันจังสิจนมันบอกแบบเหตดยังบอไลเลยพี่น้องจะบอกโอ้ใจเย,ยู่ยพี่น้องเอ้ยติดกเอ่อเฟซบุ๊กอันเดนมาสามสี่ปีพี่น้องสามสี่ปีหาปีนะเฟซบุ๊กตัวนั้นนะ คนติดตามก่าหมื่นกว่าพี่นอ้องหมื่นหกหมื่นเจ็ดพันเนาะจะมาขึ้อุ๊กใจจนบันเลย้องคลิปนั่มมันเฟซบุ๊กตัวเองถึงบล็อกพี่น้องตอนนี้ยังเขาก็าทันได้จนวาวน้อยเลยตั้งเฟซบุ๊กใหม่พี่น้องเนียตั้งเฟซใหม่เนาะก็ฝากพี่น้องเขาไปติดตามเลยเด้อเขาไปแอดเป็นเพื่อ,เอนเนี่ยพี่น้องเฟซบุ๊กใหม่เนาะ เฟซบุ๊กเก่านี่คือ้นสีขาวว่าไหลเด้อเนี่ยกว่าบอน้อยสิขึ้นนั่นเพราะว่าเฟซบุ๊กบอน้อยหันมันเสื่อมบัญชีเดียวกับทิกตอกพี่เนาะสองติ๊กตอกบอน้อยหันใส่กับอันเฟซบุ๊กถ้า, Facebook าเฟซบุ๊กเขาบว่ไหลแล้วทิกตอกมันสีขาวว่าไหลน้องเพีองเนาะทิกตอกคนติดตามตั้งสี่แสนสี่แสนกว่าพี่น้องจะว่นันไาอยู่จะมันสวย อลละไรพี่น้อง้าวบา,าเรื่องกลุ่มเนาะเดี๋ยวามันส่องเฟซบุ๊กกันดิต่างใหม่เนาะเมื่อนี้บ้านน้อยสิพาพ่อยพี่น้องไปบ้านไอ้ินเนาะจะพาไปเบิงไอ้ินเพิ่นปูใหม่พี่น้องปูใหม่แปดเนาะเพิ่นปูพูเดียวพี่น้องเมื่อนี้ที่แรกบ้านเสียอีพอไปไปบอกคนะ แต่ว่าอันอีพอเราค้าเบียกเนาะอีพอเราไปพอบาน้อยเราไปเขาประตูให้เขาเจ้าให้ไอ้กีเนาะก็เลยว่าอ้เิ่นก็ว่าเป็นเห็ดเป็นอยู่ก็เลยปูด้วยมันก็บ่อยากเราเปนหนองปูฮะมันอยากแต่แอมแล้วก็ยังเขาวง,นะงประตูนะเขาวงประตูนะะจะให้พอบาน้อยไปแทกให้เขาจะบาน้อยสีเดินทางไปบ้านไอ้ินกันเลยเนาะ แต่ยืนว่าไอวินบอกน้องๆไปหานหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้มาไ่าให้บ่าหน่อยไปกันเลยเนะาะทั้งลานมันส่งกี่พาออกข้าเจ้าเฮ็ดชอ,อกแหงดึงออกไม้อีกแล้วอะไรพี่น้องตอนนี้บ่าหาาน,าน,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 น่อยมาหอดบาทในวินในร่องพี่นอ้องเนาะขี่รถมาเมื่อนี้แดดพี่น้องกึ้ยพ้นสิตกแดดแดดเงาเงาเนาะ ห่อนป้าอาะเพื่อนเลยเพื่อนกำลังกินเขาพี่น้องเยสบายดีเพ uh, like, ่อนได้ยังกินเขาเพลินกินเขาเพลิหมอกินเขาเพลินสบายดีไง่นสบายดีกินเขาพี่น้องเลยอาจะออกได้เหตุงานกำลังลงมาแต่นันซึ่เดจมากินเขาโดยต่อห้องกินเข่ากายก่วงเนียวพราตัวบ้านหรือพัใจ เนี่ยแต่ว่าอาศัยว่าอยากคุ้มอยากให้มันได้ไว้พอาะว่ามันก็บพนไก่พ้นจะตกึ้นเนาะแม่มันบวชสาเร็จก็ด้อคุ้มเห็ดต่อพวกมีแยเได้เห็ดต่อพวกพแป้วสิด้อำพภอมันอาย่ายชิบเนยม่มักสออดี้ได้อำเ่อฮะกินนมมะอาว่าที่เขาเอาน้อยมา ไอ้กินเหรอท่านกินเหมือนยังกินไหมได้ยังกินน้ำพอนมันไข่หรปล่อ๋อนี่จะข้นไข่ข้นหน่เลอะเอาการหอนอาการหอนขอนหอนขอนเ ฟ้าให้อำพ่อนอนพี่น้องเมื่อกี้นี่ตอไข่อำพ่อนไข่พี่น้องจะซักยาเมืองสาวนี่นี่ผู้ได้ก็ไปอันหาหนมใหม่เมืองสาวนี่นี่นั่งดีดูอันนี้นี่ท่ากบด้าหัวคข่าท่าก้าวสามขดวะนี่ไปกระเดียกว่านั่งสบ่ไปหาแถวไหนเกะไกลเนี่บ่ไปน่าให้เนี่ยอืม โ็ี่หน่องน้องไม่ไม่ได้นี่พอดีไปแกงนี่คักขนาดเจ็ปากคามาน่ะบันี้ปากาพมันหอมไปมาไปข้าเมนร้โพดบ่ซ้ำหนึงนีผูตองห่วงพเอาไงก็สวยปากคาเนาะหน้ากระปงนี่เป็นอยนะแต่ปากร้ายพอดีแกงพี่น่องแกงเทหนึงกับเพ็ดเห็ดนั่มวันนี้นะเห็ดคนนี่เ็ดทาง เจาไปหาก้านัองเท้าว่ะนะสามคนว่แกงว่านี่มาละคกาอ้าเพิ่นอันปูแปดได้ได้พี่น้องปูเองเนาะปูก็เอื่อว่บสองคนาะปูก็ก็มียสองคนปูก็เมี2คสองคนอ่งนี้เห็นปะแล้วพายหนึ่งเลยพี่น้อง แล้วไหนึงอ๋อแต่ว่าเมือนอื่นใช่แอบให้มันแล้วเลยบ่กับมยากบนนี้มันปูกแปนเนาะกับเขาได้อยู่กับมอญะบนได้แต่ว่ามันหยาดไปบ่าวไปได้มันเขายายตรงให้ยายตรงยายตรงมันยากเพื่อสีไฮมันไรแบบไรยังอ่ะนะเวลาปูกแปนกัมาทั้งตรงมันบบเพียงกันกับเขาปูกแปนมันขึสนสูงมันตัวสูงตัต่ำเนาะเออถ้าหมายแปนมันโน่นมันบ่ออะไร แบบนี้ของใหม่กับผสมมือกันแน่ตอกแต่บาดไม่โตหนาใหญ่ลงมาอีกให้ทำกับหนาหน่อยแต่ว่ามันชานตัวนั้นขบาร์ตอกได้ทำเด็ดมาได้รับปูกับบริยามานได้ดอกเด้อเด้อนี่เด้ตัวนี้ก็แล้วเมื่อกวน่าตัวนี้ตรงตัวนี้ยั่างเส้นหนึ่งเอ่ามาตอกเส้นหนึ่งได้เลยก็โอเคหรือว่ามาแดกนี่แม่นผู้ทำเด็ดนะ อืมันเขาจับซอยตอกมันให้มันแล้วเลยมันแหลวมันจะก่งมั้ยตัวนี้มันกก่งอ๋อตัวนี้ยางอยู่หรอตัวนี้มันอ๋อตัวนี้เนาะเมืองนาเพียงอยู่แต่ว่าไม่เัาห่อรุงมันก่งมันบริเบเรือยๆเอาดอ้ยวหม่ตัวใหม่ใส่ดยเนาะว่า บ่แรกทำเด็ทั้งปูทั้งยังนาบ่แดงอืมแต่ว่าอื้อห่งในนแง่โดยทำเด็ดด้วยพิ่งเห็ดฟอกเห็ดยังคงีดคงข่อยว่าก็พอเมี่ยนอีแล้วโอเห็ดไฟยแล้วดยพอดีคอยสิอันปูซอยมนแรงมันสิไ้อยู่วะ จ,จับสวยปูสวยกันปูมื่อวานหนกับมือหนีเนาะเน้นหละเราปูเองเน,น้นที่นี่ที่แรกก็มาจากไหนรุงมาปูเราเป็นสำน,น,สนักสร้างเมื่อกี้ไปว่าเดีก,ดกับงานเดากับยุงยูเบี้เยเด้ ว่ากับเราได้กับโแกงแห้กุแต่ว่าตดนน่าไปเนอถ้าตัดใจปูเองกับเนียสองคนอี่าหละยกีได <those> no <welche> ้ก mmm ็ได้มัน่แม่อาชีพเนาะทำหนี้กับพ่ออยู่แนละยรวเมย์เอ้ทำหนี้กันกันอยากให้เป็นเพียงค่ะก็ต้องสาะเลยเนาะเอเดยสาะอยู่แต่ว่ามันือบอกันทันหันเนี่ยเนาะกันทันเนีได้หมครับปูสารอ่ะา ได้อยู่แต well, hey, okay. okay. like, ่ว่าเสาตัวนี้อยางลุกนิดนึงใช้แบบเขสร้างขึ้นเอาเสามันลุกลงเนาะแม่เขาสร้างขึ้นเขาเอาอย่างเงเห็ดเห็ดจะไหนสร้างเสาขึ้นคือจะแบบไว่ได้เขาสีสั่งเขาตองเห็ดเอาไม้ทำค้างทำไม่ตัวนีทำค้างค้างตัวรุมเขาก็ไม่ไม่คนนอนไม่ที่ใหญ่คนใหญ่นอน เอาคนมากนี่ป่เอาหลายคนมาหยุ่มมาประมาณสามคนสี่คนก็ได้เอาไม่ใช่นี้เขาเกิดขึ้นเขาข้าาขมคมที่นี่มันก็ขึ้นข้ามมันก็ขึ้นเขามันขึ้นออกจากไม่ว่าใส่อันกร็ดีบ้างนะได้แบบนี้ก็ง่ายเคยเห็นพ่อแมย์เป็นเด็กอยู่เระ่ำประจำที่คมเพป็นเด็ก

เอีอให้มขาเอืี่น้องันจ่างคนมาเห็ดกับข้ากินข้าอยากนะอ่า,า,าอืมนกันๆๆๆๆๆๆๆ xin hết xa nhá ở nó nó tổng lấy tát nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp หนักวันนันคืออะไเขาเพิ่มกล่องได้ปะโอ้จะเห็นยังสิเนาะโอ้แต่ว่าตัวนี้หันออมหอพี่แต่ว่าหอบพี่แต่ว่าข้าปูหอมนี้เี่ยนเนะ

เอากสุปนี้แปลงแปลงดูกับเขาเลยแป้งแปลงตัวนี้อยู่กับนี้เออเหมืนใหม่ตัวนี้พอดีเพี่ยงกับเสาเลยเนาะนี่นะพอดีเลยเนาะพอได้ตัดออกเลยตัดบ่ตัดออกไม่เงาพอนนี้นะอันนี้เขาเดืยนใหม่นี่พอดีจำกับเสาเนาะเขาบ่ได้ตัดใหม่เป็นแนวนี้ฮะมันได้สากันเนาะอังการตัดคู่คู่เพนตัดคู่เพน แต่ว่าเขาแทกทขาใส่ปึ๊บเท้าตัวนี้กับเท้าตัวนั้นไฮโซนเป็ดนี้เพียงกันมันี้แป็ดตัวนี้ให้มันจูกับเท้านี้ด้วยดยตัวนั้นกับจูกับนี้มันมันจะเป็นไปได้พอดีแหละมือแรงเดี๋ยวเขาจะพ่ฝฟาเมื่อสี่อยู่ซอยเบียก็เห็ดอันนี้เนาะปูดองเบงสร้างกันปู เบ่าจักแผ่นปูตัวนี้สามจเอ็ดป่ประมาณนี้แหละ้างหนึ่งสามสิบเอ็ด้างนั้นก็คือสามสิบเอ็ดคือกันเหอรเหอบลตับตัวนี้นเนอนุ่นตัวนี้นะออกอ่าประมาณสามสิบสี่อันนี้สิเมนบอนหัวขันใดเนะาะบอนขันใดขึ้น คันดใดนี่แม่นอยู่เบื้องนี้เนาะนนอืมปูมันเยอะๆเยอะๆปูมันเรืยอยๆน่ามันก็มอสสมเลยพวกคันใดอืมไอเห็ดห่านพวกคันใดบ้างโดยปูไปเรื่อยๆว่าคันใดอยู่นี่ห้องนอตนี่แม่นอยู่นี่เนาะตัวนี้ห้องห้นะอ,องครูบาอาจารย์ห้องครูบาอาจารย์ โคนเคยนอนโมได้ขาแม่นลูกจะเอาเอาผัวนะเออเอาผัวแต่ว่าเคยนอนโมไรอ่าแต่ว่านอนได้แต่มอท้าบอลผู้เดียวคนในเฮือนเองอ่อมียิีงกับเขานอนบ่ได้มิเตนอนห้องง่ายนี่วะเออห้องนี้เด้เอาเดินการก็สองคนี่เอามื่ท้าบอลยื่ตรงกลางส่วนที่มันมีเงี้ยงนอนได้ห้องนั้นตาหนังนนอนได้เบิ้ล จะแดงว่าได้นอนแต่ห้องเดียวที่ฉันเบื่อเขาก็ตัวนี้นะมั้่ตัวนี้เกยเขานอนเกยก็ได้อ่าเป็นรุ่นเป็จีนกับแม่นมันจะพอกันอยู่ว้อนอนห้องเดียวอันห้องนี้ก็ว่าเป็นใบห้องครูบาอาจารย์คือใยง่ายใยดีนอนนอนไหนแต่ท้าวบ่อเนาะนอนไหนแต่ท้าวบ่อนก็บดห้องอะไรอืมแต่เพื่อนไพกกับเพื่อนเบิดอันต่างมี่อนี้เนาะเออมีมีครูครูเพื่อนครูนักฆ่า เตาหองเดียวหะมันเป็นหองครูอาจารย์อีกเป็นแต่ว่าคนเฮือนนอนได้ยี่งนอนบ่ได้อืมที่ตะว่ากันหูเต่าผมเงี้ยนอนได้นี่กับเขาอยากนอนอยห้องไรเฮ้ยตะว่านี่บนนั้นชิ้นกับน้องเขากินกินอยู่นี่อืมท <c oughs> างนั้นอัมเพอเนื <c oughs> ่องนผู้เดียวอยู่กลาง <c oughs> นี่นเนาะแหอดออกอ่ะเลย เอ๊ะสว่าโอ้ขึ้นมาเบิ่งอยู่นี่อยู่นี่เป็นนอกเปิงเนาะข้างอย่างมาเขามาสมบิวกระไรนาะอะไรเนาะเบิ่งควาอยู่นี่ไม่สิจุดสูงเนี่ยเห็นลังคาในบ้านได้เนาะเนาะท่านนั้นสิเป็นอันป่าเนาะสิเป็นป่าสงวนเนาเห็นบอกต้น,นไม้ได้หลายเป็นป่า,งงา,นนะาไ,ไาม้สงวนอยู่ฟู นี ais, ่แหละพี Depois, ่น้องบ้านไอ้บินเนาะกัสันรอส้มขีปือแรกเด้อพี่น้องทั้งเถื่อบ้านน้อยบ่อใดกับกัสีซอยเบียกหายไนเนาะสำหรับคลิปนี้กัสีมีเพียงสานีดแหละมาบ้านไอ้บินกันเนาะก็พาะกันอีพีใหม่เด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามส้มเนาะ